ค่ะทุกคนก็อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ป๊อปคอร์นก็มาในเกมกิเลนนะทุกคนป๊อปคอร์นไม่ได้เล่นเกมกิเลนนานแล้วนะคะสำหรับใครที่ขอเข้ามาว่าเล่นเกมแบบเก่าๆบ้างนะคะ ที่ยังไม่เคยเล่นก็มาจัดให้ตามคำขอแล้วสำหรับวันนี้มาในเกมกิเลนนะทุกคนป๊อปคอร์นพกทุนมาที่ 5,000 บาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนสัก bet ละ ขอไปที่ 30 บาทก่อนสัก10หมุนนะโอเคปะ เอ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคน กิเลนอะไม่ได้เล่นนานมากๆน่าจะไปเดือนแล้วมั้ง อ่ะยังไหลดีเหมือนเดิมนะ แต่เกมนี้ มันวายเยอะมันไหลดีแต่มันไม่ได้มีสะสมตัวคูณเนาะทุกคน อ่ะเอาไง <laughs> ทุกคนบ้าเพิ่งเปิดคลิปมานะ เอาจริง ถามจริง ถามจริงแม่ เอ้ยกิเลนเอาจริงดิ ทุกคนครั้งเดียวนะเมื่อกี้ มาแบบโอ้โห เวอร์วังอลังการมากเมื่อกี้โอ้โหสุดปังครับสวยมากครับ scatter มาเหอะ มาเหอะ โอ้โหแม่แตกทีละอย่างเงี้ย แตกทีละอย่างเงี้ยเลยอะโอ้โหเสียใจที่ไม่เล่นน้องนานนะ เสียใจที่ไม่ได้เล่นน้องนานนะวันนี้มาแล้วนะทุกคนจัดให้ตามคำเรียกร้องตามคำขอ ดูการไหลสิ โอ้โห เนี่ย scatter ต้องมาแล้วบ้านไหลประมาณ8รอบแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ดอกเดียวอะตกใจเลย ไม่คูณนะกำลังจะบอกว่าเขาไม่คูณเหมือนเกมอื่นนะแต่เขาจัดหนักให้มากมาก โอ้โห625 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยที่เบส30อุ้ยทุกคนเมื่อกี้ <laughs> ไม่คิดว่าเบส30มันจะแตกหนักขนาดเนี้ย เนี่ยดูดิ สมแล้วที่ไม่ได้เล่นนานสมแล้วที่ไม่ได้เล่นนานนะทุกคน ไปเบสเท่าไหร่ดีลองซื้อไหมนี่ไม่ได้ซื้อเกมนี้นานแล้วนะทุกคนลองซื้อไหมคะ เอาเลยไหม อ่ะลองซื้อ โอ้โห scatter เขา5ตัวเหรอ ลืมไปแล้วว่าเล่นยังไง โอเคเพิ่มตัวคูณทีละ3ไปกันเลยครับ ลองซื้อดูนะ ไม่ได้เล่นกิเลนประมาณไม่ใช่2เดือนแล้วหรอ2เดือนแล้วมั้งทุกคน สวยครับ นี่ scatter มีคูณไง เป็นไง เป็นไง ทุกคน ขอปิดคลิปเลยได้ปะ ทุกคนเอาจริง ขอไปเลยได้ปะ โอ้โหแม่ดู ดูดิ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วหัวใจจะวาย ตายแล้วเอาจริง เอาจริงหัวใจจะวาย หัวใจจะวาย <laughs> ไม่ได้เล่นกิเลนนานแล้วนะทุกคนไม่ได้เล่นนานมากๆ โอ้โห เกือบช็อกอ่ะดอกเมื่อกี้ ใครอยากจะตามนะทุกคนกิเลนยังดูดีเสมอ ยังดูดีเสมอ โอ้โหแม่ช็อตเมื่อกี้ ทำฉันแบบ จึ้งไปเลย จึ้งไปเลยจริงๆ ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้ โอ้โห กิเลนคือแบบสุดยอด เกือบปิดเกมปิดคลิปหนีทุกคนแล้วนะเมื่อกี้ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนป๊อปคอนฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะคำเตือนก็เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะโอเคปะ โอเคปะ ซื้อเบ็ด200เลยเป็นไรทุกคนเอาปะกิเลน comeback ปะเนี่ย โอ้ 15,000เลยนะเอาปะ ซื้อ bet ไปเลย200อ่ะ ซื้อไปเลย200เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้ซื้อแล้วตาแตกมากตาแตกแตกแบบจุกๆตาแตกมาก อ่ะเดี๋ยวดูรอบนี้นะ บวกหมุนฟรีอีกหนึ่ง 12หมุนไปเลยจุกๆ โอ้โหเมื่อกี้คือ ช็อก ขอแบบเบ็ด30เมื่อกี้ได้ปะขอช็อตแตกเมื่อกี้ <laughs> ใช่ไหมทุกคนเขาแตกแบบ ส่วนใครนะที่ว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วอยากจะตามป๊อปคอร์นนะตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคน ป๊อปคอร์นก็อัปเดตคลิปให้ดูทุกๆวันเลยลงให้ดูทุกๆวันใครอยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรให้ดูนะคะคอมเมนต์ได้นะเล่นให้ดูทุกๆเกมเลยโอ้โหทุกคนโอ้โหมาเถอะมาเถอะ ไปละเดี๋ยวหมดนี่ปิดคลิปจริงปิดคลิปจริงไปจริงๆแล้วไม่อยู่แล้วนะทุกคน ไม่อยู่แล้วนะดูเอาเองเลย ดูเอาเองเลยนะทุกคนไม่ได้เล่นมาประมาณ2 เดือนเขาเป็นหนักขนาดนี้แล้วหรอ เขาเป็นหนักขนาดนี้แล้วหรอไม่ได้เล่นประมาณ2 เดือนนะเอาจริง โอ้แม่แตกดอกเดียวแสนเลยหรอ โอ้โหซื้อ scatter ซื้อ scatter นะทุกคน การซื้อคือการลงทุน การซื้อการลงทุน สุดปังอะ แบบสุดปังสุดเหวี่ยงมาก ตกใจอ่ะทุกคนมันเข้าจริงๆแล้วมันมาเยอะด้วยนะ โอ้โห ปวดหัวเลย ไปแบบจุก เป็นไงสำหรับกิเลนของเราที่ไม่ได้เล่นมานานแสนนานแตกแบบจุกๆไปแล้วนะทุกคน สำหรับใครที่อยากตามป๊อปคอร์นนะตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวเราไปคลิปหน้าเกมหน้าดีกว่านะทุกคน แตกไปแล้วจุกๆป๊อปคอร์นพกทุนมาที่ 5,000 หรือเปล่าเมื่อกี้ลืมทุนไปเลยลืมทุนไปเลยนะทุกคนแต่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้เดี๋ยวมาตอบทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบคุณที่ดูกันถึงจบคลิปนะทุกคนสวัสดีครับ